มันจะเป็นค่อยๆบวก ไม่มีลบแล้ว พอคลื่นของพระควบคุมเราอยู่ไง ก็เป็นที่ปรึกษาไงตุ
อ๋อครับ
ก็พุทธังชีวิตตังไง
อืม
ตอนที่เรากราบเนี่ย ถวายชีวิตแล้วไง นั่นเราอยู่ว่าไปอยู่กับผัวไม่ได้หรอเดี๋ยวมันด่า
<chuckles>
ถ้าอยู่กับพระไม่ท่านไม่ว่าเรา
ครับ
<laughs> ใช่ไหม
อืม เพราะการที่เรา
ไม่เห็นยากเลย
อยู่กับพระหรือกำพระเนี่ยมันก็คือพุทธานุสติ
ถูก
ก็เท่ากับว่าตอนนั้นเนี่ยเราอยู่ในกรรมฐาน
ถูก ถูกห่างจากความรู้สึกทางโลกบ่อยๆห่างนะในอนาคต เวลาคลื่นจะมาเนี่ยจิตมันเป็นตัวรู้นะรู้
ครับ
เวลาไปไหน ถ้ามันไม่กำพระเนี่ยถ้ามันรู้คลื่นจะมามันจะกำพระทันที
<chuckles> เอามาเกา
มันจะหลบไปที่พระ
ครับ อืม
แล้วมันก็คลื่นมันก็เบา
ครับ
เบาเหมือนกับเราหายใจก็ลึกๆเนี่ยมันก็จัดตัวเบรกไง
เปลี่ยนคลื่น
มันเบ
ครับอืม
รกตาหูจมูกลิ้นกาย เบรกรูปรสกลิ่นเสียง
ครับ เพราะฉะนั้นกรรมฐานเนี่ยเราทำได้แทบจะตลอดเวลาเพราะกำพระนี่เรากำเมื่อไหร่กำตอนไหนก็ได้
โอ้ กรรมทุกตอนนะที่เรามีชีวิตอยู่
ครับ
ก็มาอยู่ในคอเราอะ นอนเราก็กำอะ
อืม
กำสวดนั่นหลับแล้วก็หลับไป
ครับ
ตื่นขึ้นมาแล้วก็กำอะ กำพระ
อ๋อ
ก็เราไม่ห่างจากท่านไง
ครับ
แค่นี้เราก็จะเข้าค่อยๆเข้าถึงพระ ซึมเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆสนุกนะตุ
ครับ
แล้วเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับเราเนี่ยโอ้โหมัน ชัดมากเลย มันไม่ใช่นิมิตนิมตอะไรนะมันเป็นความรู้สึก
ความรู้สึกที่เกี่ยวข้องกับเรา
ใช่ ใช่
ครับ
ที่เกี่ยวข้องกับเราเนี่ยบอกเอ๊ะอยากกินกาแฟสักพักกาแฟมาแล้ว
มาแล้ว อ๋อ
เพราะไอ้คนที่มันจะมาหาเราเนี่ยมันดันซื้อกาแฟมาด้วยไง
ครับ
ทีนี้คลื่นมันมา จ๊ะที่เราอยู่กับพระพอดีเลย มันก็เอ๊ะกาแฟนะใช่ไหม
อ๋อ
ทุกคนเคยสัมผัสหมด ทุกคนเคยบ่อยด้วย มันก็จะเพลินนะ
ครับ
ทีนี้ ถ้านานๆเข้านานเข้านานเข้าความรู้สึกตรงนี้ มันเป็นภาพนะตุ
เป็นภาพ
ใช่
จากความรู้สึกกลายเป็นภาพ
เป็นภาพเป็นคนเป็นหญิงเป็นชายเป็นเด็กเป็นอะไรโน่นน่ะ มันละเอียดเข้าไปเรื่อยๆนะเนี่ยจากพระนี่แหละ
ครับ โอ้
อย่าไปเปลี่ยนคลื่นกันแล้วกัน
ครับ
ถ้าเปลี่ยนคลื่นไปทางโลกแล้วก็ไปแล้วพระก็หายแล้ว
หายไปแล้ว <chuckles>
หายจากจิตเราแล้ว <laughs> ไม่อยู่กับเรา
ครับ เพราะอย่างหลายคนที่เขามาเล่าให้ฟังนะครับก็คือเขาก็ยังอายุไม่เยอะคือเมื่อก่อนเขาก็ไม่กล้าใส่พระห้อยพระเพราะเขาคิดว่าการห้อยพระเนี่ยมันดูเชยอย่างเงี้ยหลวงตา
ว่าไปพระเขาห้อย
แต่เดี๋ยวนี้ตอนนี้นี่ติดเลยเต็มคอเลยหลายองค์ด้วย
โอ้ลูกยายนั่นเต็มเลยเด็กๆนะ มันต้องมีความสุขกับพระมันถึงจะห้อยนะมัน
ครับ
ใช่ เยอะแยะมาใช่ไหมมันต้องมีความสุขล่ะ
โอ้ ครับ
ขอมันดิมันให้ไหมไม่ให้
พอใส่ไปโรงเรียนคุณครูขอยังไม่ให้เลย
ไม่ให้ ประมาณนั้นเพราะมีความสุขคลื่นของพระมันจะออกตลอดเนี่ย เพราะคลื่นมันหมุนเวียนเนี่ย
หลวงตาบอกว่าพระในคอเราถ้าเราไม่นึกถึงท่านก็ยังสว่างอยู่
อยู่ฮะ วิญญาณเห็นมันก็ไม่ได้เอากับเราแล้วเอากับพระแล้ว
อ๋อ
พระที่เราสร้างนะมันหมุนเวียนพลังงานหมุนเวียน เพราะมันเป็นพระโพธิสัตว์
ครับ อืม
บารมีท่านยังเวียนนะไม่ได้
ครับ
รวมไง ถึงเป็นรูปลักษณ์ของพุทธะ แต่โพธิสัตว์อธิษฐานมันก็เวียนอีกแหละ
อืม จากเราไปไหนมาไหนพระเกิดไปเจอสิ่งไม่ดีพลังงานไม่ดีจะจ้องเล่นเราเขาเจอแสงสว่างของพระ
ถูก
อืม
ปลอดภัยนะทุก
ครับ
ประสบการณ์ ที่อยู่กับท่าน มาหลายหลายหลายสิบปีนะ ผู้ที่ห้อยพระท่านเนี่ย ไม่หนักจริงๆอ่ะไม่โดนนะ ทุกครั้งเนี่ยพอมีเรื่องนะมันจะหนีจากตรงนั้นพอดี
เหมือนมันจะแคล้วคลาดมันจะมีเหตุให้มันไม่
ใช่ มันจะวิบอยู่
เจอ นะครับ
แป๊บเดียวนะพอลุกไปก็โดนเลยนะ
<chuckles> อืม
แต่เราลุกมาแล้วไง
ครับ
กระแสลุกพระเนี่ยไม่ใช่ธรรมดานะ
โอ้
ของฟรีมีที่ไหน ของฟรีและดีมีที่ไหนมีที่ถ้ำเมืองนาและสาขาทั่วไป
ไม่
แจกฟรีฮะทุก
ครับ อืม การกระจายรูปลักษณ์หรือกระจายพระหรือว่ากระจายรูปภาพพระนะครับหลวงตา
มันก็เหมือนนักธุรกิจกระจายธุรกิจเขา มันเข้าไปที่ไหน
ก็กลับมาที่คนกระจาย
กลับไปที่เขาเนี่ย
ครับ
กระจายเพื่ออะไรก็กลับมาที่เขาไอ้ที่ได้มาก็แจกไป
ครับ
อย่างตู้แจกไปนั่นก็เข้ามาที่ตู้ ก็เข้าที่หลวงตาก็ไปที่หลวงปู่
โอ
ว่าสายใหญ่แห่งกรรม
้ ครับ
ใช่ไหม
อื
พอหลวงตาไปแล้ว
ม
ตู้ก็แทน พอตู้แทน คนหลังก็แทนตู้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆไม่ใช่แทนอะไรแทนการเวียนว่ายตายเกิด เข้าใจไหม
อ๋อครับ
อย่างตอนนี้หลวงพ่อนั่งหน้าสุด เป็นอาวุโสสุดถ้าหลวงพ่อไปแล้วเนี่ย องค์ข้างหลังก็ขยับขึ้นมา
อืม
ตู้ขยับขึ้นมาเรื่อยๆไง โอ้พิจารณาออกเนี่ยโอ้ย ทิ้งหมดแล้วไม่อยู่หรอก
ครับ
ทิ้งมันกินนอนสวดมนต์
อืม
ไม่ใช่ มาก็ไม่ทำนะเล่นเกมทั้งวันนะไม่ใช่ สว่างทั้งคืนทั้งวันเลยไม่ใช่นะ อันนั้นไม่ต้องมาแล้ว อยู่บ้านเล่นดีกว่า ใช่ไหมเปลืองจับชัยคาร์โลเปล่าๆ
ครับ <chuckles>
เอา ก็ถูกแล้วเล่น ก็หยุดเล่นแล้วก็หมดเรื่อง
หนูสวดมนต์มา3 ปีแล้วนะครับหลวงตาแต่ตอนนี้เนี่ยทำไมมันถึงมีความรู้สึกว่า เบื่อสามีเนี่ยค่ะ
โอ้ มันเบื่อเบื่ออยากอยากทุก
ค่ะ
ถ้ามันเบื่อจริงๆอ่ะมันไม่บอกหรอกมันหนีมาแล้ว
อืม
ตอนที่เบื่อมันก็เบื่อนะตอนที่อยากเนี่ยมันก็อยากนะใช่ไหมมันถูกต้องแล้วล่ะ
<laughs>
ไอ้เบื่อเบื่ออยากอยากนะถูกนะ
อ๋อมันยังเบื่อไม่จริงนะครับ
มันเบื่อไม่จริงหรอก
อืม
เวลามันเบื่อมันไม่พอใจมันก็เบื่อนั่นแหละ
ครับ
แล้วถูกใจมันก็ไม่เบื่ออย่างว่านะ
<chuckles> อืม
แต่ยังดีเวลาฝึกเนี่ยมันจะมีอารมณ์เบื่อ
ครับ
ใช่อารมณ์ที่ไม่กระทบมาเนี่ย มันชินแล้วมันจะเริ่มเบื่อแล้วเฮ้ยมันเหมือนเดิมเนี่ยมันก็เบื่อ
อืม
มันก็เบื่อที่นี่มันก็หลีกอารมณ์ตรงนั้น
ครับ
เวลามันไปใกล้ๆเนี่ยพอจะมีอารมณ์คลื่นของลมมาเนี่ยมันก็หลบไป
ครับ
นี่คือตัวหลบเนี่ยพระเนี่ย ทำให้เราหลบ เพราะถ้าเราหลบแล้วเนี่ยมันก็ไม่สะเทือนนะ
ครับ
พอเราไปอยู่เนี่ยมันสะเทือนฮะเข้าหูเข้าใจเลยฮะ
อืม
พอนานๆเข้าเนี่ยเราอยู่กับพระเนี่ย บางที นั่งอยู่ดีๆเนี่ยเราไม่ได้ยินนะ เพื่อนข้างๆมันบอกเฮ้ยมึงได้ยินหรือเปล่ามันว่าอะไรเมื่อกี้บอกกูไม่ได้ยิน
<chuckles> ครับ
<laughs> นี่คือตัวหลบแต่ทุกคนสัมผัสได้
อ๋อ อย่างที่เขาว่าคือการเบื่อหน่ายทางโลก
ถูก
เบื่อหน่ายสังคมเบื่อหน่ายความวุ่นวาย
ถูก ถูก
มันจะค่อยๆเบื่อทีละเล็กทีละน้อย
ใช่ไม่ใช่เบื่อเลยนะไม่ใช่
ครับ
ตัดสินใจจริงๆนะ บางคนตัดสินใจมาแล้วก็โอ้โห มันอยู่ไม่ได้อะ
มันอยู่ไม่ได้
มันไม่ใช่อยู่ง่ายๆนะกินนอนสวดมนต์นะ
ครับ
ลองมาอยู่สัก7 วันดู
ค่อยๆก่อนนะครับ
เราจะรู้ว่าไอ้กินนอนสวดมนต์เนี่ย
ไหวไหม
มันไหวหรือเปล่า
<chuckles>
หลวงตาทำใหม่ๆเมื่อก่อนเนี่ยมันก็4 เวลา2 เวลานะเช้าเย็นนั่นนะสวดมนต์6
ครับ
โมงเช้าแล้วก็เย็น ขนาดนั้นนะ2 วันยังหันหน้าออกไปร้านกาแฟแล้วล่ะ
โอ้โห
ใหม่ๆไม่ได้หันนะหันหลัง เข้าถ้ำไง
ครับ
ใช่ไหมเมื่อก่อนไม่ได้ต่อออกมามันก็หัน พอตอนหลังอ่ะสัก 2-3 วันเนี่ย เวลาสวดบางที หันหลังเข้าถ้ำหันหน้าออกร้านกาแฟนั่นนะ
อ๋อดูวิวนะครับดูวิว
แสดงว่าดิ้นแล้วเริ่มดิ้นแล้ว
<laughs>
พระเหมือนกันใหม่ๆไปอยู่กันโอ้ทุกรอบเช้าเย็นทุกรอบพอนานๆเข้าอ้าว เช้าไม่ตื่นแล้วฮะ เพราะตอนเช้าพอตื่นแล้วก็หลับต่อไงประมาณนี้ ตัวเช้าเนี่ยตัวสำคัญที่สุดแล้ว
ครับ
สักพักเริ่มเดินเพ่นพ่านแล้วเนี่ย
อืม อืม
ใหม่ๆเนี่ยโอ้เคร่งมากเลยฮะ
ครับ
ไม่พูดกับใครเพราะนานๆเข้าเริ่มอะเพ่นพ่าน เริ่มละ
เหมือนอะไรก็ไม่สำคัญเท่าความต่อเนื่องนะครับหลวงตา
ใช่คลื่นมันไม่ต่อเนื่อง มันก็เรียนอะไรไม่ได้อย่างเงี้ยเรียนทางโลกไม่ต่อเนื่องมันก็ไม่ต่ออยู่แล้วล่ะ
ครับ
เรียนธรรมะไม่ต่อเนื่องมันก็ไม่ต่ออยู่ดีอ่ะ
อืม
แล้วไปโทษใครอ่ะ
ครับ
ใช่ไหม
<chuckles>
แต่ถ้ามันเข้าค่อยๆเข้าถึงแล้วเนี่ยมันจะรู้แล้วตอนนี้
อืม
รู้ประโยชน์หรือไม่ประโยชน์แล้วเราจะไปไหนดีนะชีวิตเนี้ย
ครับ <chuckles>
เตรียมตัวแล้วเตรียมตัวตายแล้วเตรียมตัวเกิด
อืม
หรือไม่เกิด
ครับ หนูแนะนำให้น้องคนหนึ่งสวดมนต์นะครับหลวงตา แล้วเขาก็ฝันเห็นผีทีนี้ในฝันเขาก็เลยนึกถึงหนูหนูไปช่วย เขาเรียกให้หนูไปช่วย ผีก็เลยหลุดแล้วก็หายไปปรากฏว่าในคืนคืนเดียวกันนั้นเนี่ย หนูเองก็ฝันเหมือนกันว่าหนูไปที่ไหนมาสักที่หนึ่งเหมือนกันในคืนเดียวที่เขาฝันอย่างเงี้ยครับ
ใช่
อืม
มันไม่บังเอิญหรอกทุก
ครับ
สายใยแห่งกรรม ไม่บังเอิญ มันจะดึงไปหากันอยู่แล้ว
อ๋อ
ความผูกพันในอดีต
ครับ
คือปัจจุบันมันมาจากอดีต การกระทำปัจจุบันเป็นอนาคต
อืม
การจะแก้ไขอดีตไม่ได้ต้องแก้ไขปัจจุบันนะ
ครับ
คือไปอนาคต
โอ้ อดีตมันผ่านไปแล้วแก้ไขอะไรไม่ได้แล้ว
ใช่ แต่เราแก้ได้
แก้โดยปัจจุบัน
แค่ปัจจุบันนะย้อนอดีตได้
ครับ
ตอนนี้มีแนะนำให้คนทำหลายคนตอนนี้
ครับ
หลายคนนะ อดีตผู้ที่ตกค้าง เจ้ากรรมนายเวรที่ตกค้างอะไรประมาณนี้
เราเรียกเขามาเลยครับ
ไม่ต้องเรียกหรอกเวลาสวดอธิษฐานมันไปเองโดยพลังงานหลวงปู่
อืม
หลวงพ่อท่านพาไปเอง
ครับ
พระท่านพาไปเอง
อ๋อ
เราอยากทำงานเนี่ย
ครับ
เรื่องของเราเนี่ยพอเราตัดตอนนี้ อนาคตมันก็ไปแล้วไง
เหมือนตัดเชื้อก่อน
ใช่
ครับ
ไม่ให้เกิดในอนาคตนะ
อ๋อ
จะไปปะมันในอนาคตเป็นไงล่ะ มันกระทืบเราไหม
ครับ
มันก็จ้องเล่นเราแล้วทีนี้เราปรับตอนนี้ตอน ขึ้นกำลังสวดกันเนี่ย
ก็คือทุกครั้งที่เราทำบุญหรือเราสวดมนต์เราควรแผ่หรือนึกถึงเจ้ากรรมนายเวรทุกครั้ง
ใช่ถูก บ่อยๆบ่อยๆเข้าเนี่ยมันก็จะไป นะมีคนไปหลายคนละ
อืมครับ
ไป แก้กรรมตัวเองในอดีต
ครับ
ซึ่งบางวิญญาณมันรออยู่นะ
อ๋อ
มันรอเนี่ยเคยทำมันไว้มันรออยู่นะ
ครับ
แต่นี่เราไปเล่นซะตอนนี้
อืม
เราไปปรับซะตอนนี้ตอนนี้มีชีวิตอยู่นี่แหละ
ครับ
นั่นนะที่เอาปัจจุบันมันสำคัญปัจจุบันมันย้อนอดีตลงไปอนาคต
โอ้
หลวงตาเคยพิจารณานะเมื่อก่อนอยู่กับท่านนะ เองนี่นะถ้าเองมีรูปลักษณ์ในอดีตนะ เองทำปัจจุบันนะมันจะย้อนไปในอดีตรูปลักษณ์เอง แล้วมันไปอนาคต สุดยอด ภาวนาอย่างเดียวเนี่ยสวดมนต์เนี่ยอย่าไปเล่น
อืม อืม
<laughs> อย่างอื่นมาก มันมีประโยชน์มากนะสำหรับตัวเราเนี่ย
ครับ
มันจะแก้ไขตัวเรามันแค่ไขปัจจุบันมันย้อนอดีตมันไปอนาคตไง
อืม
นี่มันเป็นเวอร์ชั่นใหม่ที่บอกวันนี้นะเนี่ย
ครับ
เพราะกระแสมันมา
อ๋อ
สำหรับคนที่ตั้งใจจริงๆ จะปรับขึ้นไม่ดีที่เราทิ้งไว้ในโลก
ครับ
โดยเฉพาะเจ้ากรรมนายเวรที่ยังมีชีวิตอยู่
อ๋อ
ยังอยู่ในภูมิที่ลำบากอยู่อะไรประมาณนี้
ครับ
สามารถจะไปแก้ไขได้ไง
อืม เราก็แก้ไขซะปัจจุบันนี้เลยไม่ต้องให้มัน
ถูก
มาเจอกับ
พลังงานเยอะแยะอย่างเงี้ยตอนนี้กระจายไปทั่วแผ่นดินโลกเนี้ย
ครับ
<laughs> รูปทั้งรูปและนามมาทุกลองคิดดูเนี่ยโอ้มันไม่ใช่ธรรมดานะ
ครับ
ถ้าคิดออกก็ สาธุด้วย
อืม
ถ้าคิดไม่ออกก็ทำต่อไปกันแล้วกัน ทำให้มันคิดออกกันแล้วกัน เอาชีวิตใครชีวิตมันไง
ครับ
ในอดีต ต่างคนก็ต่างแยกหลวงตาเคยอ่านพระไตรปิฎกเรื่องเจ็ดนางนะ เจ็ดนางหรือไงนี่แหละ ไล่จะ ทีละนางเลยนะ สมัยพระเจ้าองค์ก่อนนะ เป็นน้องพระเจ้าด้วย ถือเนกขมะด้วยกันหมด ทั้งเจ็ดเลย
ครับ ครับ
มาในยุคปัจจุบันพระเจ้าองค์ปัจจุบันเนี่ยโอ้โหบางองค์นี่ทุกขนาดเลย ทุกพ่อเลยตอนที่เวียนว่ายตายเกิดตอนจะมาพบพุทธเจ้าเนี่ยแหละ ทุกตอนนั้นน่ะ <laughs> เพราะทำเองไงใช่ไหม
อืม
ก็เลยพิจารณาโอ้กรรมเนี่ยไม่ใช่ธรรมดานะเว้ย
ครับ
ขนาดฝึกกันมานะ
โอ้
<laughs>
แต่ระหว่างการเวียนว่ายตายเกิดก็ทำกรรมมาแตกต่างกัน
ใช่ มันติดภพชาติที่เกิดนะ
อ๋อ
ติดสังคมที่เกิดนะ
ครับ
ไม่ใช่ธรรมดานะฮะมันต้องพิสูจน์ให้ได้นะการเวียนว่ายตายเกิดเนี่ย มันเป็น ธรรมชาติที่เราต้องเข้าใจนะฮะ ถ้าเราไม่เข้าใจแล้วมันจะขี้เกียจ
อืม
หลวงตานี่ หลวงพ่อท่านปรับโอ้โหปรับอดีตไม่รู้ ขนาดปรับมันยังไม่หมดเลยตอนนี้
<chuckles>
<laughs> ต้องให้คนอื่นปรับแทนแล้วตอนนี้
ครับ
จ้างเขาปรับให้
<chuckles>
เอาให้เขาฝึกแล้วก็จ้างเขาปรับไง
ครับ
ยังไม่ต้องไปทำอะไรเนี่ยปรับเนี่ย ปรับเจ้ากรรมนายเวรในอดีตเนี่ย ใช่ไหมของเองด้วยของหลวงตาด้วยของหลวงปู่ด้วย
อืม
หลวงพ่อท่านก็มีเหมือนกันเนี่ย
ครับ <chuckles>
<laughs> อ้าวมาตกค้างไง
ครับ
ท่านบอกโพธิสัตว์เนี่ยจริงๆแล้วมันเวียนบน แต่ว่าเวลาเกิดมาในมนุษย์เนี่ยไม่สังเกตเดี๋ยวบางองค์เนี่ยโอ้โหมีเรื่องตลอดเลย
ครับ
เห็นไหมเราสังเกตดู ขนาด บารมีเยอะนะ
อืม
นี่ธรรมดานะ
แต่ก็เคยสร้างกรรมทำไม่ดีอะไรไว้บนโลก
ถูก
อืม
เพราะปรับโลกไง
ครับ
ปรับโลกให้มันปกติมันก็เกิดปาณาติบาตกันไง <laughs> ฝึกกรรมฐาน ไม่ใช่ปกตินะเพลินนะฝึกจริงๆนะ มันเพลินมันไม่เบื่อแล้วทุก
ที่หลวง ที่ว่างานทางจิตนะครับ
ใช่
เหมือนหลวงตาก็หางานให้ คนอื่นทำคนอื่นฝึก
ใช่
อืม
ใครฝึกได้ก็สาธุฝึกไม่ได้ก็ตัวก็ตรงมัน
ครับ
<laughs> เอ้าก็ถูกแล้ว เราฝึกแทนไม่ได้แล้วแต่เราก็จะแย่อยู่แล้วไง <laughs> ก็แนะนำ <laughs> จับหลวงปู่จับพระเนี่ยไม่ใช่มาจับเรา มันบอกว่าไปจับหลวงตาเอ้ยมาจับยาแต่มันนึกถึงหลวงปู่มันนึกถึงพระนู่น
<chuckles> ครับ อืมสอนได้บอกได้แต่ทุกคนต้องทำเอาเองนะครับ
ถูก <laughs> ทำให้กันไม่ได้หรอก
ครับ
ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่น้ำหอมนะ ถ้าน้ำหอมมันได้อยู่ฮะ
น้ำหอม
อ้าวก็หอมผัวหอมเมียไง
<laughs>
เมียทาก็หอมผัวด้วยนะ
อ๋อ
น้ำหอมใช่ไหม
ครับ
<laughs> แต่ทุกข์ไม่ได้นะ
อ๋อ
ไปทุกข์แทนภรรยาก็ไม่ได้นะไม่ได้
ครับ ของใครของมัน
<laughs> มันได้เป็นบางอย่าง
ครับ